Hi Bear Family เราอยู่กันในเกม Identity V วันนี้พี่จะพาเอมิลไปลงแรงค์กันนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Let's go
บ้านเล็กพี่ บ้านเล็กมีวีพี่
พี่เกิ ดพระแม่ กาลาเทียกระตุกด้วย กาลาเทียอยู่ใกล้ๆพระแม่กาลาเทียอยู่แมทเทพ
เห็นกูได้ไงของ อยู่กับหลินอยู่กับหลิน
พี่เห็นตาบอด
แกว่าจะ เห็นกระตุกลิ้นก็กระตุก โอ้ย
อืม
อีฉันกระตุกค่ะ
ข้างหน้ามีพี่ แต่อย่าวิ่งเลยพี่
โอ้
พอวิ่งเลยพี่ไปเจอตาบอดแน่นอน
ถูกค่ะ เมื่อกี้ ปิงขึ้นอยู่ดีปิงก็ขึ้นฉับพลันแล้วปิงก็ลดลงมาสีเขียวโดยบัดดล What the fuck
กลับไปเฝ้า หลินพี่ขอโทษ
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าไปเล่นในฝั่งนี้
หลินขึ้นไปหนีไปเลยหนีไปเลย เขาไม่เอาหลินเขาไม่เอาหลินหลินอยู่ไหน
อยู่ข้างบน
ไปล้มทำไมข้างบนวะ
เราก็มีคนบอกให้ไปข้างบนไม่ใช่เหรอ
ให้ขึ้นข้างบนแล้วให้โดดลงมาพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันโดดไม่ทันพี่
ได้ทัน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 หนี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 ไปหนีไปหนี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 
หยุด หยุดปัดข่าวจะวิ่งเดี๋ยวนี้
เข้าไปเข้าไป พี่วินเครื่องข้างๆพี่ก็ ปั่นไปบ้างแล้วนะ
นี่ไงพี่กำลังไปเครื่องบ้านเล็กอะที่ซ่อมอยู่อะเครื่องสีขาว
ออกไปให้พ้นจากที่นี่หลิน หลินฮิวตัวเองหนึ่งขั้น
อืม วงอีหุ่นแม่งเฉียดหัวไปนิดเดียว
อยู่นานจังวะ มานี่มานี่ออกมาออกมา มันไปแล้วมันตามกองหน้าไปแล้ว
เฮีย
คิวติ่งให้พี่หน่อยดิ
พี่
กองหน้าอะไรเราตาบอดนี่แหละ
อ้าวพี่มาลากใส่พี่เหรอ
เอ้า
หลินเครื่องข้างหน้าเนี่ยปั่นให้เสร็จพี่ไปหาพี่วินก่อน
โอเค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 
ไม่ไม่พี่รอหมีเลี้ยวเออตรงมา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  ตั้งใจพ่อมึงดิมึงลากใส่กูไอ้เวน ดีนพี่ขอโทษนะพี่แค่วิ่งไปเรื่อย
หลินไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงเนี้ยคือปั่นแต่ แกต้องไม่ต้องไปปั่นตรงนี้สิตอนนี้สิวะ
ไม่คิดว่าจะใกล้ขนาด
ๆพี่วิ่งตรงไปเรื่อยๆอะ
น้องจุ๊บใส่พี่ไม่ได้พี่ไม่ใช่เมียน้อง
มึงอยู่ไหน ไม่มีใครเป็นเมียแกทั้งนั้นแหละนะจุดเนี้ย
น้องกลับไปปั่นแล้วกันนะ
เออ
ไม่ไหวพี่กลับมาทางเดิมได้นะพี่ลากใส่น้องเลย น้องเจ็บยังไงมันก็เอาน้องอยู่ดี
เอาลินเอาลิน
หลินตายนะน่ะ
วิ่งเป็นวงกลมเลย
เออเอาลิน
พี่อยู่พระแม่
พี่ยังอุตส่าห์ถอดรหัสได้เหรอพี่ไม่ได้โดนไล่เหรอ
มันหลุดไปแล้วไงก็เลยบอกว่ามันกลับไปเอาลิน
อยู่กับลิ นลินอยู่ลิน
คราวนี้พี่วินปั่นได้นี่แม่งปั่นยับยับอะ
อืม
เอาไปทีค่ะ
ท่อไม่หยุดท่อไม่อยู่ตัวทีนะ
พ่ออยู่ไหนไม่รู้ไม่วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูโหเจ็บทุกคนเลยปั่นช้าชิป
แก
ลินหลุดแล้วกองหน้ามันเอาไป
โอเค
อย่าให้มันเอามาหาพี่อีกแล้วกัน
หลินฮิวตัวเอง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 
อยู่พี่
พี่กองหน้ามันลงใกล้ๆเครื่องน้อง
น่ะ มันปามาตรงกูอีกแล้ว
พวกพี่อยู่ไหนกัน
พี่อยู่แม้ตัวทีหลิน
พี่กำลังจะไปปั่นเครื่องบ้านเล็กต่อ
ลินเห็นพี่วิน
พี่ไว้อยู่ใกล้ๆเก้าอี้
ชิบหายแล้วมาไหนวะเนี่ย
พี่วินหรืออยู่ข้างหลัง
ลิน
พี่เขาน้อง ใครจะไปช่วยมันอ่ะไอ้กองหน้า
พี่ไม่มีไทยพี่เป็นตาบอดพี่จะไปซ่อมเครื่องสุดท้าย
น้องก็ไม่มีไทยแล้วพี่แล้วน้องเจ็บด้วยต้องเป็นหลินแหละ
ลินไม่ท้ายหรือว่าลินไม่ทันเฟส
เอามาช่วยมันเถอะ พี่เครื่องน้อง70 เปอร์
พี่กำลังอยู่เครื่องบ้านเล็ก เมตรทีกับบ้านเล็กมันไกลเกินไป
มันห่วงเครื่องนี้
มันห่วงก็ห่วงไปเลยครับเพราะเรามีเครื่องนี้ที่70เปอร์แล้วเหมือนกัน
เอาหลินมันจะเอาหลิน มัน ไม่
เขาเห็นพี่เขาเห็นพี่
อย่ามาบ้านเล็กนะเว้ย
90 90
99แล้ว
พี่จุดใช่ไหม
ไป
ติด
เออพี่จุดเองมันล้ม
น้องนึกว่าน้องนึกว่าน้องเป็นคนจุด
แม่งเอ้ยแล้วมึงล้มอยู่ใกล้ๆกูด้วย
ออกออกออกได้ออกออกได้ออกออกได้ออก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 ได้ออกออก
ประตูโรงพยาบาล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  เฮ้ยพี่เจอท่อออกได้ออกเลย
พี่รอน้องรอหลินเปิดอยู่พี่
พี่อยู่ท่อพี่อยู่ท่อ ฮันว้าไปเหรองั้นพี่ไปเปิดประตูนี้นะ
ฮันเอาหลินน่ะ
ไม่มีแต่แดง
ไม่มีตาแดงแต่กูโดนยังไงก็ล้มเว้ย
แต่เราเจ็บคู่เลยอะ พี่เปิดประตู
7
พี่เปิดประตูบ้านเล็กมา
8
มาได้มาได้มาได้
9 เปิดประตูนี้เปิด
กูช่วยเคาะ
ให้พี่ออกไหม
ออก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 
ลินประตูอยู่หน้าบ้านเล็กเอ้ยประตูอยู่ตรงเมตรบ้านเล็ก
ออกออกออกเลยออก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 แล้วออกแล้วออกแล้ว
โอเคเหลือพี่คนสุดท้ายพี่เปิดประตูอยู่
เฮ้ยไม่เคยเจอเลยอ่ะฮันไม่เอาตาแดงมา ลงแรงปกติไม่ต้องเอามาพี่ โอเคทุกคน วันนี้เราก็ได้จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมีด้วยนะ ถ้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะพี่หมีอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า See ya!